สวัสดีค่ะ นิสานาฉายลุนที่ปรึกษาการขายของฟอร์ดสาขามะลิวัลย์นะคะ ชื่อเล่นชื่อปอนค่ะ วันนี้เราจะมาส่งมอบตัว cab Ranger ตัวท็อปกันนะคะ XLT 2.2 Auto ค่ะ สำหรับรถคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 797,000 บาทนะคะ เป็น Open Cab เปิดได้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ วันนี้เป็นสีขาว สีขาวแล้วก็ชุดแต่งรอบคันค่ะ มีกระจังหน้า ซุ้มล้อ ล้อแม็ก แล้วก็สติกเกอร์ แล้วก็จมูกรถนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ความรู้สึกของลูกค้านะคะ ในวันรับรถแล้วก็ทราบมาว่าวันนี้เป็นวันเกิดของลูกค้าด้วยค่ะ
ก็ด้วยประสบการณ์ที่เคยทำงานที่สหชัยมาเนาะเราก็เคยเป็นลูกค้าสัมพันธ์มา 2 ปีนะคะแล้วเราก็ผูกพันกับฟอร์ดด้วย แล้วก็ คุณแม่เคยได้รางวัลของ Lotus Extra เป็นรถ Ford Fiesta ฟรี ก็เลยประทับใจในทั้งของการขายแล้วก็การบริการของ Ford ค่ะ เราก็เลยมาเลือก Ford Ranger ของสหชัยค่ะ ก็ เน้นการใช้งานนะคะเพราะว่าด้วยธุรกิจที่บ้านเป็นเกี่ยวกับการติดตั้งแล้วก็ต้องขนส่ง เราก็เลยต้องเอาเป็น Open Cab เพราะว่าเราต้องใช้ตัวกระบะที่ใหญ่ขึ้นค่ะ แล้วก็พอดีว่า เราเองขับ manual ไม่ได้เราใช้แต่ออโต้เป็นอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยต้องเลือกเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ
เลือกให้เหมาะสมกับการใช้
ใช่ใช่ค่ะ